สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเราทั้งสองคนเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่งเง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 ง
สวัสดีค่ะ กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คมสันนันทจิต
สวัสดีครับน้องปะเปียะการเวลาเสาเรือน
ค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมสุดยอดคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงที่จะมาสร้างความมหัศจรรย์กับคุณตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ
และต้องบอกต้องย้ำตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมไปพบเห็นหรือว่ารู้จักกับยอดคนระดับกระบี่มือหนึ่งนะครับเอาชนิดที่มีความสามารถเก่งกาจแบบที่เห็นแล้วต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงกันเลยทีเดียวเนี่ยโทรมาแนะนำที่โมเดลลิ่งของเราได้เลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
หรือที่จะเป็น Facebook ก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love love มูลค่าสามพันบาท
สามพันบา ท ช่วยช่วยแนะนำเข้ามาเยอะๆนะครับผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการรับชมรายการของเราอย่างมันกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่าครับขอบคุณล่วงหน้าครับสาธุ
สาธุ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากติดชมรายการหรือว่าอยากรับชมเรื่องไหนยังไงนะคะส่งข้อความมาบอกกับเราได้เบอร์เดิมค่ะ สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาท
รับรองได้เลยครับเปียะครับคืนนี้นะ เอส เอ็ม เอส ของเรานะจะต้องเนืองแน่นครับข้อความนี้ต้องขึ้นแบบพรึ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 บอย่างนี้เลยฮะ
เพราะอะไรเหรอคะ
อ้าวเพราะว่ารายการของเราคืนนี้นะแต่ละเรื่องเนี่ยครบทุกรสครับมีทั้งแอคชั่นนะมีทั้งตื่นเต้นและยังมีทั้งหวาดเสียวด้วยครับแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พบกับลีลาสุดระห่ำจากโมตาดฟันน้ำนม ท่วงท่าน่าทึ่งของคุณตาติดจักรยาน โคตรเซียนปีนทุเรียนเก็บแล้วโยนอย่างแม่นยำ
โอ้โห เป็นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าน่าดูทั้งสามเรื่องเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับความสามารถของกระบี่มือหนึ่งในคืนวันนี้ช่วงนี้เราไปชมความสามารถของมือหนึ่งจากโลกออนไลน์กันก่อนครับ
อืมคลิปชวนอึ้งของเราวันนี้นะคะเป็นเรื่องของมนุษย์วานนอนค่ะ
เฮ้ยมนุษย์วานอนเลยเหรอเปียะเป็นไงอะ
อาจจะสงสัยว่าทำไมปอเปี๊ยะถึงเรียกว่ามนุษย์วานอนนะคะ
นั่นน่ะสิ
อธิบายไม่ถูกค่ะ
เอา
<laughs> ไปดูดีกว่าดีไหม
อ่ะไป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 
ไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่แหละครับเปียะ
ค่ะใช่
มนุษย์วานอนคือคนนี้เหรอฮะ
อ่ะเริ่มแล้ว
พี่เสื้อเหลืองเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นยังเขายังไม่ดูเป็นวานอนอะไรเลยนะฮะ
ดูดูเขาก้าวแรกแล้วดูสิคะ
ไหนฮะ
เอาละค่ะทำใจก่อน ฮึบ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เร็วมาก
เฮ้ย เฮ้ย
ไปนู่นแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย
ล่วงล่วงล่วง
โอ้โหเฮ้ยเออวานอนจริงด้วยอ่ะ
อ่ะล่วงแล้วเนี่ยทำไง
เฮ้ยตีลังกา
เอาสิ
เขาทำได้ยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้โหตีลังกากลับหัว
เดี๋ยวยังมีอีกนะคะยังมีอีก
เฮ้ย
นั่น
มือติดอยู่กับแบบเหมือนติดอยู่กับกำแพงเลยนะ เออยังกับวานอนจริงๆเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
บอกตรงๆว่าตกใจอ่ะนะมนุษย์เนี่ยไม่แน่ใจแต่วานอนนี่แน่นอนเลยนะมือเขาเนอะยังกับติดอยู่กับกำแพงนะปับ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 ขึ้นไปได้อย่างนี้นะแต่ตกใจที่สุดอะนะเหมือนจะล่วงมาใช่ไหมแล้วตีลังกาอย่างเงี้ยแล้วหมุนขึ้นไปอีกทีอะ
ถูก
เฮ้ยสุดยอดทำได้ไงอะ
เป็นยังไงเหมาะสมกับฉายานี้ไหมคะว่ามนุษย์วานอน
เหมาะมากๆ
คนอะไรคนอะไรปีนป่ายได้แบบนี้
ใช่เหมาะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบไปเห็นหรือรู้จักใครนะฮะที่สามารถแบบนี้นะฮะปีนปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาได้แบบนี้อย่ารอช้าครับแนะนำเข้ามาทางรายการของเราตามเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้เลยฮะโทรมาเลย
หรือจะเป็นความสามารถด้านอื่นก็ได้นะคะเราไม่เกี่ยงค่ะขออย่างเดียวนะคะว่าต้องเป็นคลิปที่ใครดูแล้ว
จะต้องอึ้ง
ในวัยระดับเดียวกันเนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่าเด็กทั่วไปสมองเขาในการในการคิดปรับสภาพแต่ละสนามหรือแต่แต่ละสถานการณ์เนี่ยเขาจะมีความคิดที่เร็วกว่าเด็กทั่วไป
กระบี่มือหนึ่ง